สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะจ๊ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมาดามอีสานพาแซ่บ Channel นะจ๊ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะมาดามกสิมาแชร์นะจ๊ะพี่น้องมาแล้วก็มาแบ่งปันสูตรการเอ็ดน้ำปั่นนะจ๊ะพี่น้องขายแก้วละ10บาทขายราคาถูกๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้องรับรองว่าถ้าผู้ใดลองเอาไปทำตามเบิ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะสิสามารถนำไปประกอบอาชีพแล้วก็นำไปเปิดร้านขายได้เลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะสำหรับเมนูมื้อนี้มาดามกสิ ปั่นไอ้ นมสดน้ำผึ้งนะจ๊ะพี่น้องเนาะนอกจากเมนูนมสดน้ำผึ้งปั่นแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะสูตรนี้ยังสามารถเอาไปใส่กับ โกโก้นมสดน้ำผึ้งชาเขียวนมเย็น แล้วก็รวมถึงโอรีโอปั่นแล้วก็เมนูต่างๆกาแฟปั่นก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะแก้วละ10บาทพี่น้อง ราคาถูกๆขายง่ายๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะ สำหรับใครที่แบบว่า มีคอมเมนต์นะจ๊ะพี่น้องเนาะมีอย่างแนะนำมาดามนะจ๊ะพี่น้องเนาะอยากให้มาดามเฮ็ดคลิปใดแน่ อันบอกวิธีชงตัวใดแน่ก็บอกได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะมาดามยินดี รับฟังเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าสำหรับมือใหม่บางคนเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าสิเริ่มต้นจังใดดีก็คือตัวมาดามเองคือตอนแรกๆเนาะจ๊ะพี่น้องมาดามก็ เรียนรู้มาจาก YouTube คือกันแหละจ๊ะพี่น้องก็เลยอยากนำความรู้ที่ได้ เรียนรู้มาแบ่งปันมาแชร์ให้กับพี่น้องนะจ๊ะพี่น้องเนาะมาดามหวังว่าคลิปนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะคงสิเป็นประโยชน์กับไผหลายๆคนที่เขามารับชมบ่หลายกันหน่อยนะจ๊ะพี่น้องเนาะคำผิดพลาดประการใดมาดามก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็น สิ่งที่มาดามใส่อยู่ในการขายน้ำในการเปิดร้านของมาดามเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพื่อไผอยากมีอาชีพเป็นของตัวเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะสามารถ เฮ็ดขายได้ตลอดนะจ๊ะพี่น้องอาชีพขายน้ำนะจ๊ะพี่น้องเนาะซึ่งถือว่า คนก็มักกินอยู่แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาไปชมขั้นตอนและวิธีการชงน้ำปั่นก่อนที่เฮาสิไปชงนะจ๊ะพี่น้องเนาะมาดามก็สิมาแนะนำไอ้วัตถุดิบที่เฮาต้องใช้ในการชงนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็มีแก้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แก้วไอ้แบบธรรมดานะจ๊ะพี่น้องแก้วใสแบบธรรมดาหรือใครที่ใส่แก้วแบบแคปซูลก็ได้นะจ๊ะพี่น้องแต่ว่ามันสิมีราคาสูงกว่านี้แน่นะจ๊ะพี่น้อง แต่ที่ร้านมาดามใส่เป็นแก้วแบบธรรมดาแบบนี้12ออนซ์นะจ๊ะพี่น้องเนาะปาก85แล้วก็สิมี ฝาปิดนะจ๊ะพี่น้องฝาปิดแบบธรรมดาแบบนี้หรือใครที่ใส่แบบเป็น ฝาทรงโดมก็ได้หรือฝาทรงไอ้หาบก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็สิเพิ่มต้นทุนขึ้นมาอีก และวัตถุดิบต่อไปก็สิเป็น นมสดน้ำผึ้งนะจ๊ะพี่น้องนมสดน้ำผึ้งมาดามสิใส่ไป1ช้อนโต๊ะนะจ๊ะพี่น้อง ต่อมาก็สิเป็น ครีมเทียม ครีมเทียมอันนี้มาดามผสมใส่กับ เอิ้นว่าหยังล่ะ ผสมใส่กับครีมนมหอมนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ผสมใส่อย่างละครึ่งก็คือเอามาคลุกผสมใส่กันนะจ๊ะพี่น้องมาดามก็ใส่ไป1ช้อนโต๊ะคือกันนะจ๊ะ แล้วก็สิมี น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมอันนี้มาดามก็ ตักสิใส่ทัพพีนี่นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ใส่ทัพพีขนาดนี้ตักไป1ทัพพีกับอีกครึ่งหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ต่อมาก็สิเป็น นมข้นหวานนะจ๊ะพี่น้องเนาะนมข้นหวานยี่ห้อใดก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะมาดามสิใส่ไป15มิลลิลิตรนะจ๊ะพี่น้องเนาะใส่แก้วนี่ตวงนะจ๊ะพี่น้องเนาะมันสิได้เป๊ะๆรสชาติมันสิได้บ่เพี้ยนเนาะจ๊ะพี่น้องแล้วก็สิมีนมจืดยี่ห้อใดก็ได้เนาะจ๊ะพี่น้องก็ใส่ไป15มิลลิลิตรคือกันเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะใส่แก้วตวงแบบนี้คือกันจ้ะ แล้วก็สิมีน้ำแข็งบดละเอียดนะจ๊ะพี่น้องเฮาสิใส่แก้ว12ออนซ์คือกันจ้ะพี่น้องแต่สิใส่พูนๆปากแบบนี้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีน้ำร้อนเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะน้ำร้อนนี่มาดามใส่ไป20ซีซีนะจ๊ะพี่น้องมาดามใส่เป็นแก้วตวงแบบนี้นี่มาดามสิใส่ไข่มุกน้ำเนาะจ๊ะพี่น้องไข่มุกที่ มาดามต้มไว้นะจ๊ะพี่น้องส่วนวิธีต้มไข่มุกใครอยากเข้าไปเบิ่งก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะต้มง่ายๆรับรองว่า เหนียวนึบเด้งดึงจ้ะพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอ้าบัดนี้เฮาก็ไปลงมือทำกันเลยนะจ๊ะพี่น้องอันดับแรกนะจ๊ะพี่น้องเนาะมาดามกะ ตัก นมสดน้ำผึ้งใส่ก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วย ครีมเทียมนะจ๊ะพี่น้อง ครีมเทียมกะ1ช้อนโต๊ะพูนๆก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะหลังจากที่เฮาตักครีมเทียมลงไปแล้วบัดนี้เฮาก็เอาน้ำร้อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ20ซีซีเทลงไป จะข้นเลยพี่น้องข้นให้ละลายน้ำร้อนนี่ต้องร้อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถ้ามันบ่ร้อนแล้วมันสิ ผงมันบ่ละลายจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำเชื่อมนะจ๊ะพี่น้องเนาะน้ำเชื่อมนี่1ช้อนแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะเนี่ย สามารถหาซื้อได้จ้ะพี่น้องช้อนแบบนี้ตามร้านทุกอย่าง20 บาทจ้ะพี่น้องใส่ลงไปอีกครึ่งนึงนะจ๊ะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเราก็ใส่นมข้นนะจ๊ะพี่น้องเนาะนมข้นใส่ไป15มิลลิลิตร ตามขีดมันนะจ๊ะพี่น้อง15มิลลิลิตร กวาดเอาให้มันเบิดนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยนมจืดนะจ๊ะพี่น้องนมจืดกับ15มิลลิลิตรคือกัน ใส่ทุกอย่างครบแล้วหลังจากนั้นเราก็คนนะจ๊ะพี่น้องคนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดี หลังจากนั้นเราก็ตักน้ำแข็งมาใส่นะจ๊ะพี่น้องเนาะน้ำแข็งที่มาดามตวงไว้นะจ๊ะพี่น้อง1แก้วพูนๆแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง แล้วเราก็เทน้ำนมสดที่เราปรุงเทตามลงไป จากนั้นเราก็ปั่นจ้ะ ตอนนี้ก็น่าสิละเอียดพอดีแล้วนะจ๊ะพี่น้องหลังจากนั้นมาดามก็สิใส่ไข่มุกไป1ช้อน1ช้อนโต๊ะแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องแล้วเราก็เทนี่ลงไป มันสิได้ประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องแล้วไปอันนี้มาดามสิราดโกโก้นมเหนียวตามลงไปน้ำนะจ๊ะพี่น้องเพื่อเพิ่มสีสันให้กับน้ำปั่นเฮาหนากินจังซี่โกโก้นมเหนียวนี่มาดามกะเอ็ดขึ้นมาเองนะจ๊ะพี่น้องมันมีคลิปอยู่ผู้ใดอยาก เข้าไปเอ็ดตามก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะก็ลองเข้าไปเบิ่งในคลิปของมาดามนะจ๊ะพี่น้องเนาะมันจะมีวิธีบอกเอ็ดแบบละเอียดเลยนะจ๊ะพี่น้องเอ็ดง่ายๆจ้ะหลังจากนั้นเฮาก็ปิดฝานะจ๊ะพี่น้องปิดฝาเสร็จแล้วเรียบร้อยใส่หลอด เสร็จก็ใส่ถุงแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องนี่จ้ะพี่น้อง นมสดน้ำผึ้งปั่นแก้วละ10 บาทนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แก้วนี้ก็สิตกอยู่ประมาณต้นทุนก็อยู่ประมาณ5 ถึง 6 บาทนะจ๊ะพี่น้องที่มาดามคำนวณก็สิได้กำไรอยู่ประมาณ3 บาทกว่าๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาบ่ต้องเอากำไรหลายจ้ะพี่น้องเน้นแบบว่าขายแบ่งปัน เด็กน้อยกินนะจ๊ะพี่น้องเนาะนำบ้านเฮา เขาบ่ค่อยมีเงินซื้อกินหลายดอกจ้ะพี่น้องเฮาขายแพงหลายเฮาก็บ่ได้ขายนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอา สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับ ใครหลายๆคนที่เขามารับชมนะจ๊ะพี่น้องก็เป็นสูตรที่มาดามขายอยู่ในร้านเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะรับรองมาแซ่บแน่นอนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาดามจะชิมให้เบิ่ง หวาน แบบมันกลมกล่อมมันจะพี่น้องบ่หวานเกินไปนะพี่น้อง มาสิ ขายได้ดีจ้ะพี่น้องสำหรับใครที่แบบได้ทำเลดีๆหรือว่า ชุมชนหรือว่าเขตบ้านผู้ใดที่แบบว่า คนที่เขามีกำลังซื้อหลายๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีจ้า